อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink นะคะ เห็นคุณดงฮยอก ikon ค่ะ ออกมาขิงใหญ่เลยนะคะ ที่เมื่อวานค่ะ พาเต้าลิของเราค่ะ ไปดูคอนเสิร์ตของหนุ่มๆ วง winner มานะคะ ก็เป็นโมเมนต์ค่ะ YG Family มากๆนะคะ เต้าลิค่ะก็ดูมีความสนิทสนมกับพี่ๆเขาอะนะคะ มีไปให้กำลังใจที่ด้านหลังเวทีอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม แถมเธอค่ะยังมีการใส่แมสสีม่วงนะคะ นั่งโบกบงไปตลอดการชมคอนเสิร์ตกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าออกตระเวนนะคะ ดูคอนเสิร์ตเนี่ย2วันติดแล้วนะคะ วันเสาร์ค่ะไปกันกับมินนี่แล้วก็อูกีจีไอดอลนะคะ อันนั้นเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตค่ะของวง Stray Kids นะคะ ส่วนวันอาทิตย์ค่ะก็มาชมคอนเสิร์ตของวง Winner อีกด้วยนะคะ ดูเธอก็แฮปปี้ดีนะคะตระเวนดูคอนเสิร์ตพี่ๆไปค่ะ ระหว่างรอ comeback นะคะ และก็อีกหนึ่งข่าวดีค่ะของสาวๆ Blackpink ค่ะ นั่นก็คือนะคะข่าวดีของพี่จีซูค่ะ ที่เธอค่ะได้ใบ cer นะคะจาก IBDL ค่ะ ที่ย่อมาจาก The International Best Dress List นะคะ ซึ่งก็ก่อตั้งโดย Eleanor Lambert ค่ะ ซึ่งก็ตั้งขึ้นมานะตั้งแต่ปีคศ 1940 นะคะ โดยจะมีการจดบันทึกเนี่ยอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะ ถึงความเป็นเลิศด้านสไตล์การแต่งตัวนะคะ โดยปีนี้ค่ะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและก็คณะกรรมการของเขาค่ะ ได้เลือกพี่จีซูของเราค่ะ เป็น Best Dress List นะคะ เรียกว่าสวยปังจนเข้าตากรรมการกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม แต่ต้องยอมรับนะคะว่าลุคนี้ของพี่จีซูค่ะเธอเลิศมากๆนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่จีซูด้วยค่ะแอดก็เอาข่าวอัปเดตมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า